คือผมเคยเคยเจอบอลดึกมาแล้วแต่สมัยใหม่ๆภาคบอลสเปนตอนตีสองตีสามเนี่ยซึ่งซึ่งเมื่อก่อนภาพก็ไม่ค่อยดีด้วยตัวภาพก็ไกลๆเนี่ยเราก็ต้องต่อสู้ความง่วงเราเองคือง่ายๆว่าถ้าเราง่วง เราคนพากย์ยังง่วงเลยมีคนดูห้าคนคนเขาเขาต้องเบื่อแน่ๆที่เราก็ต้องมองว่าเออผู้บรรยายยังไงต้องจะต้องจะต้องสร้างเรื่องราวให้มันสนุกให้ได้ สนุกตามความเป็นจริง ไม่เวอร์เกินไปในภาพนั้นๆที่เกิดขึ้นมามันสามารถที่จะพูดให้สนุกได้พูดให้เป็นการได้ลุ้นได้เพียงแต่ว่าเราเราต้องสนุกกับงานเราเราต้องวางพล็อตไว้ว่าวันนี้เราภาพตรงนี้เพื่อให้สนุกให้ได้แต่ต้องไม่เบื่อ ผู้บรรยายต้องไม่เบื่อเด็ดขาดคือตรงนี้ตรงนี้ต้องบอกว่าต้องให้แฟนเป็นคนพูดถึงนะว่ามาตรฐานของภาคของทูเป็นไงบ้างอันนี้เราเราบอกไม่ได้เพียงแต่ว่าเรามีแนวทางในการพากย์ว่ามีปั่นบัตรสองไงบ้างแล้วก็พยายามที่จะให้ภาษาที่เป็นทางการไม่นอกกรอบเกินไปแต่ว่าต้องให้สนุกให้ได้ผมว่าเป็นนี้เป็นทางทูก็มีวางมาตรฐานอยู่แล้วเพียงแต่ว่าตรงนี้เป็นมองไว้ตรงว่าถ้าเป็นจุดที่เราวางมาตรฐานไว้แต่ว่าจะเป็นจุดแข็งของเราไหมเป็นแฟนต้องเป็นคนบอกเรานะ ว่าว่าเออทำอย่างนี้ถูกใจแฟนไหมอะไรอย่างนี้มากกว่า
อ่าครับเดี๋ยวนี้ได้ข้างในมาแล้วเดี๋ยวโดเดี๋ยวโดสตมาแล้วติดบล็อกของทางพัทรพลครับ